เปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในงาน Apple Event California Streaming พร้อมๆกับการเปิดตัว iPad รุ่นที่ เก้า Apple Watch Series เจ็ด และทางฝั่งของ iPhone สิบสาม นะครับ นี่คือ iPad mini รุ่นที่ หก นะครับผม ถ้าเทียบกับทางฝั่งของ iPad mini รุ่นที่ ห้า กว่าจะเปิดตัวรุ่นนี้นั้นนานถึง สอง ปีกับ หก เดือนเลยนะครับผม ในรอบนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบ Major Change เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่า iPad mini รุ่นที่ หก นะฮะที่อยู่ในมือผมตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามมาชมกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่มีให้มาใน iPad mini รุ่นที่ หก ในรอบนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย iPad mini รุ่นที่ หก จำนวน หนึ่ง เครื่องครับ โดย iPad mini จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่สี Space Gray สี Starlight สีม่วง และสีชมพูครับ ความจุจะมีให้เลือกอยู่ สอง ขนาดได้แก่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ รุ่นที่เรานำมารีวิวในรอบนี้นะครับ จะเป็นสีม่วง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เป็นรุ่นที่ใช้สัญญาณ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ อุปกรณ์ที่มีในกล่องเพิ่มเติมได้แก่ทางสายชาร์จครับ ซึ่งเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี ครับ ความยาว หนึ่ง เมตร จำนวน หนึ่ง เส้นครับ แล้วก็เป็นฝั่งของ อะแดปเตอร์ ยู เอส บี ซี ครับ กำลังไฟจะอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับนอกจากนี้จะมีเอกสารแนะนำการใช้งานนะครับ ซึ่งในคู่มือตรงนี้นะครับ จะเป็นภาษาไทย และนอกจากนี้ครับ จะมีสติกเกอร์รูป Apple แถมมาให้ด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่องของดีไซน์นะครับ อย่างที่เราเห็นครับ ดีไซน์จะมีความเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ มีความคล้ายคลึงกับทางฝั่งของ iPad Air รุ่นที่ สี่ และทางฝั่งของ iPad Pro ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา จนถึง iPad Pro เอ็ม วัน ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีการตัดปุ่มโฮมออกไปครับ เดิมทีปุ่ม Touch ไอ ดี ของ iPad mini รุ่นที่ ห้า จะอยู่บริเวณตรงหน้าจอนะครับ แต่ว่าใน iPad mini รุ่นที่ หก นะครับ ปุ่ม Touch ไอ ดี ยังคงอยู่ แต่ว่าเขาจะถูกนำมาติดอยู่กับทางฝั่งของปุ่ม Power ที่อยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับผม จุดต่อมาครับที่มีการปรับก็คือในเรื่องของปุ่มเพิ่มลดเสียง โดยปกตินะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงของ iPad นั้นมักจะอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมครับผม แต่ว่าใน iPad mini รุ่นที่ หก นี้จะถูกนำมาอยู่ด้านบนซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครับ ดังนั้นจึงทำให้เวลาที่เราทำการสกรีนหน้าจอนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ ซึ่งการสกรีนหน้าจอนะฮะจะต้องกดปุ่ม power อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ screen capture ทำได้ในลักษณะนี้ครับ อาจจะต้องปรับปรับกันนิดนึงนะครับอันดับต่อมาครับ คือในเรื่องของตัวลำโพงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามองบริเวณด้านข้าง เราจะเห็นการเจาะช่องทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สี่ ช่องนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า iPad mini มีทั้งหมด สี่ ลำโพงนะครับ ลำโพงของ iPad mini นั้นจะมีมาให้ทั้งหมด สอง ลำโพง คือด้านบนนะครับ ด้านบนคือด้านนี้นะครับที่อยู่ฝั่งของปุ่ม Touch ไอ ดี และด้านล่างนะครับที่อยู่ฝั่งเดียวกับทางพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ทำให้เวลาที่เราทำการวาง iPad ในแนวนอนนะครับ ลำโพงจะส่งเสียงออกมานะครับทางด้านซ้ายด้านขวาเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับผม ส่วนต่อมาครับในเรื่องของพอร์ตครับมีการปรับมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C นะครับเหมือนกับทางฝั่งของ iPad Air กับ iPad Pro ซึ่ง ยู เอส บี-C นะครับจะเป็นเทคโนโลยี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลจะอยู่ที่ ห้า กิกะบิตต่อวินาทีนะครับผม ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่าข้อดีให้ฟังอีกอย่างหนึ่งว่าคืออะไรบ้างนะครับรุ่นนี้จะไม่มีพอร์ต Audio สามจุดห้า นะครับผม ถ้าหากว่าเราจะต้องการใช้งานร่วมกับหูฟัง หรือว่าอุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่อระบบเสียงผ่าน สามจุดห้า มิลลิเมตร เราจะต้องหาอะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี นะครับ มาแปลงจาก ยู เอส บี-C ให้เป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร เราถึงจะสามารถเชื่อมต่อได้ และน้ำหนักของ iPad mini นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ สำหรับรุ่น Wi-Fi ส่วนรุ่น Wi-Fi บวก Cellular นั้นจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม ถือว่าเบามากๆนะครับ ใช้งานมือเดียวได้สบายๆเลยนะครับโดยรวมนะครับ เรื่องของการดีไซน์นั้น ผมว่า iPad mini รุ่นนี้เนี่ย พื้นที่การแสดงผลมันใหญ่ขึ้น เดิมทีนั้น iPad mini รุ่นที่ ห้า จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้ว พื้นที่การแสดงผลเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะ และตัวเครื่องที่เป็นดีไซน์แบบเหลี่ยมตรงนี้นะ ผมมองว่ามันจับกระชับมากยิ่งขึ้น เวลาที่เปิดเนี่ยก็ถืออย่างนี้ได้เลยนะครับผม ในฝั่งของชิปประมวลผลนะครับ iPad mini รุ่นที่ หก นั้นมาพร้อมชิป ซี พี ยู เอ สิบห้า Bionic นะครับผม แบบเดียวกับทางฝั่งของ iPhone สิบสาม Series นะครับ ซี พี ยู Core จะมีให้ทั้งหมด หก คอครับ โดย สอง คอจะแบ่งเป็นคอสำหรับด้านประสิทธิภาพ ส่วนอีก สี่ คอจะเป็นการจัดการด้านพลังงานนะครับ ในเรื่องของกราฟิกหรือว่าตัว จี พี ยู จะให้มาทั้งหมด ห้า คอนะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับทางฝั่งของ iPhone สิบสาม Pro Series นะครับและในเรื่องของ แรม นะครับ Apple ไม่ได้บอกว่า iPad mini รุ่นที่ หก ให้ แรม มาเท่าไหร่ ข้อมูลที่เราทราบมานะครับผม โดยใช้แอปพลิเคชัน Geekbench ไฟว์ นะครับในการตรวจเช็คพบว่า iPad mini รุ่นที่ หก นั้นมาพร้อม แรม ทั้งหมด สี่ กิกะไบต์ นะครับ หากเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ iPad mini รุ่นที่ ห้า ซึ่งในรุ่นนั้นจะมี แรม อยู่ที่ สาม กิกะไบต์ ถือว่ารุ่นนี้เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง กิกะไบต์ นะครับ ภาพรวมของประสิทธิภาพนะครับผมทางด้านการประมวลผลของ ซี พี ยู นะครับ จะเร็วขึ้นกว่า iPad mini รุ่นที่ ห้า นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการประมวลผลทางด้านกราฟิกนะครับ หรือว่า จี พี ยู เร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทางฝั่งของ Neural Engine หรือว่าสมองอัจฉริยะที่อยู่บนชิป ซี พี ยู เอ สิบห้า นั้น เร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ ถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้ระบบการประมวลผลต่างๆ โดยภาพรวม overall เลยนะ ไม่ว่าเราจะใช้งานแบบทั่วๆไป ทั้งการใช้งานพื้นฐาน เล่นทางด้านกราฟิก หรือว่าการตัดต่องาน หรืองานอะไรที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ซี พี ยู สูงๆ iPad mini ถึงแม้ว่าเครื่องจะเล็กแค่นี้ แต่ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมหน้าจอ Liquid Retina นะครับขนาด แปดจุดสาม นิ้วนะฮะรองรับ Tap to Wake ด้วยนะครับ ซึ่ง Tap to Wake คือการที่เราล็อกหน้าจอแบบนี้และเราสัมผัสเข้าไปนะครับหน้าจอจะติดขึ้นมานะครับผม นอกจากนี้นะครับจอภาพยังรองรับขอบเขตสี พี สาม นะครับการแสดงผลแบบหลายล้านสี รองรับการแสดงผลแบบ Two Tone และหน้าจอนี้เองนะครับเป็นแบบ Full Lamination นะซึ่งข้อดีของหน้าจอแบบ Full Laminate นะครับตัวกระจกกับ แอล ซี ดี นะครับจะติดกันทำให้ไม่มีช่องว่างระหว่างกระจกกับทางฝั่งของจอนะครับจึงทำให้ความรู้สึกในการเขียนนั้นมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับผมทั้งนี้นะครับยังมีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือครับผมแล้วก็เคลือบสารกันการสะท้อนแสงด้วยนะครับโดยความสามารถในการกันแสงสะท้อนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและความสว่างสูงสุดของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิตครับ iPad mini รุ่นที่ หก มีกล้องหลังให้ หนึ่ง ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ค่า F ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนกล้องหน้าครับมีการอัปเกรดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ความละเอียดของกล้องหน้าให้มา สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ กล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องหน้าแบบ Ultra Wide Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านเลย ถามว่ามันดีอย่างไรบ้าง สิ่งแรกนะครับ ด้วยความเป็น Ultra Wide ตรงนี้ทำให้เก็บภาพได้มุมกว้างนะครับ จึงทำให้ iPad mini ตัวนี้ครับ รองรับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Center Stage หรือว่าการจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าหากว่าเรายังจำกันได้ฟีเจอร์ Center Stage ถูกนำมาใช้ครั้งแรกใน iPad Pro เอ็ม วัน นะครับ และรุ่นต่อมาที่ได้ใช้คือ iPad รุ่นที่ เก้า และ iPad mini รุ่นที่ หก เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ สาม ที่มีฟีเจอร์นี้นะครับสำหรับฟีเจอร์ Center Stage นะครับผม ผมแนะนำให้ฟังกันอีกนิดนึงละกัน เผื่อว่าใครยังไม่รู้ว่าฟีเจอร์นี้คืออะไร Center Stage เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราใช้แอปพลิเคชันอย่างเช่น FaceTime นะครับ ที่แบบโทรวิดีโอคุยกัน พวก ไลน์ นะครับ คอลวิดีโอหากัน หรือว่าแอปพลิเคชันการประชุมออนไลน์อย่างเช่น Zoom นะครับ เราสามารถที่จะเปิดตัวกล้องขึ้นมาใช่ไหมครับ และเวลาที่เราทำการ move หรือว่าเคลื่อนไหวครับ อย่างเช่นผมจะเคลื่อนที่ไปแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวกล้องของ iPad mini ตัวนี้นะครับ เขาจะพยายามจัดตัวเราให้อยู่บริเวณกึ่งกลางของตัวเฟรมเสมอนะครับ ทั้งนี้เราสามารถที่จะปิดหรือเปิดฟีเจอร์นี้ได้ด้วยนะครับ ที่แอปพลิเคชันนั้นๆเลย สมมุติว่าเราเปิด FaceTime ขึ้นมา ถ้าเราอยากจะใช้ฟีเจอร์ Center Stage เราก็แค่กดเปิด ถ้าเราไม่อยากใช้เราก็แค่กดปิดได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของกล้องหน้าในการอัปเกรดในรอบนี้นะครับ ของฝั่ง iPad mini รุ่นที่ หก มาดูในประสิทธิภาพของเรื่องการถ่ายภาพและก็วิดีโอกันบ้างครับ การถ่ายภาพเนี่ยผมพูดถึงกล้องหลังกันก่อนละกัน กล้องตัวนี้ครับสามารถซูมได้ สอง เท่าครับ มีให้เลือกอยู่ สอง ระยะได้แก่ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยก็จะได้มุมกว้างหน่อย ส่วน สอง เอ็กซ์ ก็จะซูมเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ได้ระยะที่ประชิดมากยิ่งขึ้น ผมมีตัวอย่างให้ดูครับว่าการถ่ายภาพ หนึ่ง เอ็กซ์ จะได้ผลออกมาเป็นอย่างไร การถ่ายภาพแบบ สอง เอ็กซ์ จะได้ผลออกมาเป็นอย่างไร คุณก็จะเห็นตามภาพที่ผมให้ดูอยู่ณตอนนี้นะครับผมสำหรับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนั้นก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ iPhone สิบสอง ที่ผ่านมาหรือว่าทางฝั่งของ iPhone สิบสาม ที่กำลังจะวางขายในประเทศไทยนะครับ ผมมองว่ากล้องหลังของ iPad mini ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถสู้ทางฝั่งของ iPhone ได้นะครับ ต่อมาครับ ภาพนิ่งในฝั่งของกล้องหน้าบ้าง ความละเอียด สิบสอง ล้านที่ให้มานะครับ ในกล้องหน้าจะสามารถถ่ายได้ สอง ระยะเช่นกันครับ คือระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ นั่นคือถ่ายในระยะใกล้ แล้วก็ถ่ายในมุมกว้างนะครับ ผมสังเกตว่าการถ่ายภาพในแบบมุมกว้างหรือว่าเลนส์ ultra wide นั้น เก็บภาพได้ดีกว่า ถ้าเทียบกับการเก็บระยะใกล้นะครับ ทั้งเรื่องของการเก็บแสงเอง การจัดการเรื่อง White Balance นะครับผม ที่มาพร้อม Smart เอช ดี อาร์ เวอร์ชันสาม นะครับ ทำให้การไล่สีอะไรต่างๆ การไล่แสงถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของวิดีโอกันบ้างครับ กล้องหลังเนี่ยความสามารถในการบันทึกวิดีโอ ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ เค แบบ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ แต่ว่ากล้องหน้าครับ แม้ว่าความละเอียดจะให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่าเราสามารถบันทึกวิดีโอสูงสุดได้เพียง หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นนะครับผม แอบเสียดายนิดนึง เพราะว่าตัวกล้องให้มา สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ย แต่ว่าบันทึกกล้องหน้าแบบ โฟร์ เค ไม่ได้ อันนี้แอบเสียดายหน่อยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมของตัวกล้องเนี่ยถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ เผื่อว่าเราจะเซลฟี่ก็ได้นะครับ เอาไปประกอบการทำงานต่างๆก็ได้ หรือว่าใช้กล้องหลังในการถ่ายทำก็ถือว่าทำได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ในฝั่งของพอร์ต ยู เอส บี ที่ให้มานะครับ จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ซึ่งเปลี่ยนจากทางพอร์ต Lightning มาเป็น ยู เอส บี-C นะครับผม จะใช้เทคโนโลยี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ ความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลอยู่ที่ ห้า กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ ถามว่าส่วนนี้ดีอย่างไรบ้าง หลังจากที่เปลี่ยนจาก Lightning มาเป็น ยู เอส บี-C อย่างแรกครับ คือเรื่องของความสะดวกในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถเชื่อมต่อกับที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้เป็น เอส เอส ดี นะครับ ขนาดเล็กจิ๋วเลยนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี-C อย่างนี้นะครับ และเราสามารถทำการโอนถ่ายข้อมูลมาเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ได้เลยนะครับผม โดยไม่ต้องใช้ตัวแปลงแต่อย่างใด สิ่งต่อมานะครับ พอร์ตเดียวกันนี่แหละครับผม เล็กๆตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อเข้ากับจอของคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม เราทำการเสียบเข้าไปครับ iPad mini ตัวนี้จะส่งสัญญาณภาพออกไปยังจอคอมพิวเตอร์ ทำให้การแสดงผลนั้นใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยความแรงของชิป ซี พี ยู เอ สิบห้า Bionic จำนวน แรม สี่ กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี-C พอต่อเข้าไปในจอคอมแล้วใช่ไหม มันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กเลยนะ เราสามารถเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดไร้สายที่เป็นบลูทูธ เมาส์ไร้สายที่เป็นบลูทูธนะครับ ที่ทำงานร่วมกับ iPadOS สิบห้า เราสามารถที่จะพิมพ์งาน หรือเราสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆ โดยผ่านตัวเมาส์ไร้สายได้นะครับ ประหนึ่งเหมือนมีคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กส่วนตัวนะครับ แปลงจากตัว iPad mini ตัวเนี้ยทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ ในเรื่องของพอร์ตตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ที่ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ จะต่อกับอุปกรณ์เสริมอย่างฮาร์ดดิสก์ต่อกับจอคอม หรือว่าเชื่อมต่อกับพวกกล้องดิจิตอลต่างๆ สามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์ให้เหนื่อยนะครับ จุดต่อมาที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของระบบการเชื่อมต่อหรือว่าระบบเครือข่ายนะครับ เครือข่ายเนี่ยจะมีอยู่ สาม จุดหลักๆที่เราจะพูดคือเรื่องของ Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ทางฝั่งของระบบ cellular นะครับ เริ่มที่ Wi-Fi ก่อน iPad mini รุ่นที่ หก มาพร้อมระบบ Wi-Fi หก นะครับ หรือว่า Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ซึ่งความเร็วสูงสุดในการโอนถ่ายข้อมูลเท่าที่ผมทดสอบได้นะ ที่ออฟฟิศของผมใช้เราเตอร์ Wi-Fi หก ความเร็วอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ระดับ หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาทีนะครับผมสามารถดาวน์โหลดข้อมูลนะครับได้เร็วสุดอยู่ระดับประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆเมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ Wi-Fi หก ก็ถือว่าเป็น Wi-Fi ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ที่ Apple นำมาใช้กับอุปกรณ์ของ Apple นะ ทั้งทางฝั่งของ iPhone เองนะครับ iPhone สิบสอง iPhone สิบสาม นะครับ ก็ใช้ Wi-Fi หก เช่นเดียวกัน ต่อมาในเรื่องของ Bluetooth นะครับ ใช้ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อยู่นะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดไปเป็น Bluetooth ห้าจุดสอง ต่อมาเรื่องของระบบ cellular นะครับ หรือว่าการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายมือถือนะฮะ ในรุ่นนี้ที่ผมถืออยู่เป็น iPad mini รุ่นที่ หก รุ่นที่ใช้ Wi-Fi ได้เท่านั้น แต่ผมแจ้งให้ทราบก่อนครับว่า iPad mini นั้นยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น Wi-Fi บวกกับ cellular ความพิเศษของรุ่น Wi-Fi บวก cellular ของ iPad mini รุ่นที่ หก คือการรองรับสัญญาณ ห้าจี ครับ นี่เป็น iPad รุ่นที่ สอง นะครับ ที่รองรับสัญญาณ ห้าจี ก่อนหน้านี้รองรับไปแล้วบน iPad Pro ชิป ซี พี ยู เอ็ม วัน นะครับผมตัวท็อปๆไปเลยนะครับ ที่มี ห้าจี จะมีแค่ สอง รุ่นนี้ที่ใช้ ห้าจี ได้ ส่วนเรื่องของซิมนะครับ ในรุ่นที่เป็น Wi-Fi บวก cellular เขาจะรองรับการใช้งานนะครับ ระบบ หนึ่ง ซิมนั่นแหละ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ สอง รูปแบบ ก็คือเป็นซิมแบบแผ่นที่เป็น Nano SIM และอีกชนิดหนึ่งก็คือใช้ eSIM นะครับ ที่เป็น Electronic SIM ที่อยู่ข้างในของตัวเครื่องนะครับ ว่าด้วยเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมใน iPad mini รุ่นที่ หก ในเอกสารของทาง Apple แปลกดีนะรอบนี้เขาบอกมานะ ในข้อมูลนะครับที่ผมไปเจอคือเขาบอกว่าแบตเตอรี่เป็นแบบชนิดชาร์จซ้ำได้นะครับผมจำนวนจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับผม แต่ไม่ได้บอกจำนวนมิลลิแอมป์ว่าเท่าไหร่ ผมเลยไปค้นข้อมูลได้มาจากทางฝั่งของ iFixit นะครับ เขียนระบุเอาไว้ว่า ห้าพัน กับ สามสิบสี่ มิลลิแอมป์นะครับผม แต่ว่าจำนวนวัตต์ต่อชั่วโมงของทาง iFixit นั้นไม่ตรงกับทางของ Apple Apple บอก สิบเก้าจุดสาม แต่ที่ iFixit บอก สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ แต่ว่าโดยรวมในข้อมูลของทาง Apple บอกไว้ว่าแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าใช้งานพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับผม จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ราวๆ สิบ ชั่วโมงนะครับผม ต่อมาในเรื่องของการชาร์จกันบ้างครับ พอร์ต ยู เอส บี ซี ที่ให้มานะครับ ใช้สำหรับทั้งการรับส่งข้อมูลทั้งการชาร์จด้วยนะครับผม ผมได้ลองทำการทดสอบชาร์จนะ ด้วยอะแดปเตอร์กำลังไฟสูงสุดที่ สามสิบสอง วัตต์ ที่เป็น ยู เอส บี ซี แบบ Power Delivery พบว่ากำลังไฟสูงสุดที่สามารถชาร์จเข้าได้เนี่ยอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน ยี่สิบสอง วัตต์ครับ ดังนั้นถามว่าการชาร์จเร็วของ iPad mini รุ่นนี้เนี่ยคุ้มค่าไหมถ้าสมมุติว่าเราอยากจะอัปเกรดอะแดปเตอร์เพิ่มขึ้นไปเป็น สามสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ หรือสูงกว่านั้น ผมบอกให้เลยครับว่าไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่ามันต่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง วัตต์เองนะครับ ในส่วนทางฝั่งของอุปกรณ์เสริมนะครับ iPad mini รุ่นที่ หก นั้นสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างแรกที่แจ้งไปก็คือการรองรับ Apple Pencil รุ่นที่สองนะครับผมแปะเอาไว้อย่างนี้แล้วเราสามารถทำการขีดเขียนได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกมากๆสำหรับใครที่พก iPad แล้วก็ต้องการจด short note แบบไวๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับผมแล้วด้วยความที่เขาไม่ได้ใหญ่มากอ่ะเราสามารถยกขึ้นมาอย่างเงี้ยจับด้วยมือเดียวนะครับกระชับกระชับแล้วก็เขียนไปได้เลยนะผมค่อนข้างที่จะชอบอกชอบใจมากเลยนะครับด้วยขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็พื้นที่ในการเขียนนั้นก็ถือว่า มันเพียงพออยู่นะเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่กว่าหน้าจอของ iPhone เนาะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ iPad รุ่นที่ เก้า นั้นมันไม่ได้ดูเทอะทะมากขนาดนั้นนะครับทำให้มีความคล่องตัวในการใช้งานนะครับนอกจาก Apple Pencil รุ่นที่สองแล้วนะครับผมเขายังรองรับการใช้งานร่วมกับเคสนะฮะตัวนี้นะครับเป็น Smart Folio จากทางฝั่งของ Apple นะครับผมสีม่วงสวยงามเลยทีเดียวนะครับใช้งานร่วมกันในลักษณะนี้ได้นะครับตัวด้านในนะครับเป็นกำมะหยี่เวลาที่เราปิดเข้าไปนะครับเขาก็จะป้องกันรอยขีดข่วนไม่ให้เกิดกับหน้าจอนะครับเราสามารถพับปรับตั้งค่าอย่างนี้ได้นะครับเวลาที่เราจะตั้งหรือว่าเราจะนอนในการเขียนก็เพิ่มความสะดวกนอกจากนี้ก็จะมีเคสของทางฝั่งของ Third Party เยอะแยะมากมายครับซื้อใช้งานกันได้เลยนะครับอุปกรณ์เสริมต่อมานะครับที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่ได้ให้ดูก็คือในฝั่งของพวกคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดไร้สายพวกบลูทูธต่างๆนะครับตัวนี้เป็น Apple Magic Keyboard นะครับอีกอันนึงคือเป็น Apple Magic Mouse อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับเข้ามาใน iPad mini รุ่นที่ หก ได้และเราสามารถใช้คีย์บอร์ดตัวนี้แหละในการพิมพ์ได้นะครับเชื่อมต่อออกจากพอร์ต ยู เอส บี-C ตัวนี้ครับไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เปรียบเสมือนเราได้คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีจอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับผมและนี่ฮะอีกตัวหนึ่งที่ผมให้ดูก็คือในฝั่งของ เอส เอส ดี หรือว่าอุปกรณ์เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเผื่อว่าใครซื้อเครื่องรุ่นนี้ไปความจุไม่เพียงพอหรือต้องการเก็บข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้เชื่อมต่อเข้าไปได้นะครับผมก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกในการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ที่ผมได้แจ้งไปนะครับ และด้วย iPadOS สิบห้า ที่เพิ่งปล่อยอัปเดตมาในรอบนี้นะครับผมเพิ่มลูกเล่นให้กับ iPad ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มวิดเจ็ตมาที่หน้า Home นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง iPadOS นั้นสามารถเพิ่มวิดเจ็ตมาอยู่บนหน้า Home ได้ก่อนหน้านี้ใน iPadOS สิบสี่ ครับรุ่นเก่าๆนั้นไม่สามารถที่จะเลื่อนมาที่หน้า Home ได้แต่ใน iPadOS สิบห้า เนี่ยเลื่อนมาได้นะครับนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอื่นๆหลากหลายเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นการปรับปรุงเรื่องระบบ Multitasking ให้ดีมากยิ่งขึ้นรองรับการใช้งานร่วมกับระบบ Quick Note นะครับรองรับระบบ Live Text นะครับทำการสแกนข้อความในรูปภาพได้หรือว่าอะไรอื่นๆต่างๆมากมายครับผมทั้งนี้นะครับคลิปรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ iPadOS สิบห้า นั้นทางทีมงาน iMode นะครับผมได้ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับยังไงใครอยากจะทราบฟีเจอร์เหล่านั้นสามารถตามไปดูได้เลยนะครับผม และคำถามยอดฮิตนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยนั่นก็คือเรื่องปัญหาที่มีการรายงานเข้ามาว่า iPad mini รุ่นที่ หก นั้นพบปัญหาที่ชื่อว่า Jelly Scrolling นะครับ Jelly Scrolling ก็คือการที่เราเปิดหน้าเว็บไซต์แล้วก็ทำการไถหน้าเว็บเพื่อที่จะดูข้อมูลบนตัวเว็บนะครับ แล้วก็มันจะมีการขยับเขยื้อนของตัวหนังสือนะครับ อาจจะมีความเด้งดึงเด้งดึงนะครับเขาก็เลยเรียกว่า Jelly Scrolling นะครับ โอเค ถามว่าปัญหานี้เจอไหม เจออย่างที่เขาแจ้งมาครับ แต่มาฟังข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำการใช้งานแบบปกติด้วยสายตาเปล่าๆของเรานะครับ ผมทำการทดสอบโดยผมเองและทีมงานอีก สาม คนนะครับ มาดูว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นหรือเปล่า ให้คนลองเล่นครับ ถ้าดูด้วยสายตาเปล่าจริงๆ ไม่เห็นจริงๆครับ แต่ด้วยความสงสัยอ่ะเราก็ไปหาคำตอบมา เราก็ทำการนำเครื่อง iPad จำนวน สี่ เครื่องครับ ได้แก่ iPad รุ่นที่ เก้า iPad mini รุ่นที่ หก iPad Air รุ่นที่ สี่ และทางฝั่ง iPad Pro เอ็ม วัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จับเรียงกันครับ แล้วก็ทำการ scroll นะครับ เลื่อนดูในแนวตั้งครับ เพื่อดูหน้าเว็บ โดยที่มีตัวหนังสือเยอะๆนะครับ ผลการทดสอบเป็นอย่างนี้ครับ อย่างแรกถ้าเรา scroll ไปปุ๊บเนี่ย ด้วยความเร็วปกติแบบสายตาปกติเลยนะ เราจะไม่เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น จนกว่าถ้านั่งจ้องจริงๆ ตอนที่ใกล้จะจบครับ หรือว่าการ scroll นั้นจะหยุดลง เราจะเห็นมันนิดนึง แต่ด้วยความสงสัยผมก็ให้ทางทีมงานลดความเร็วลงนะครับ เอาเป็นว่าเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะผมถ่ายมา หนึ่งร้อย เฟรมต่อวินาที แล้วก็ทำการ slow motion หลังจากทำเช่นนี้ครับ ก็ทำให้เจอปัญหาที่มีการพูดถึงกันจริงๆนะฮะ แต่อย่างที่บอกครับ ความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ผมคิดว่าปัญหาเนี้ยไม่ได้กระทบต่อการใช้งานทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลของทางฝั่ง iPad mini รุ่นที่ หก นะครับ ที่ผมนำมารีวิวในรอบนี้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้นะครับ ความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าชอบมากๆ เพราะว่าด้วยความที่มันมีขนาดเล็ก คือถ้าเราไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ iPad mini รุ่นที่ ห้า เนี่ย ตัวนี้ขนาดจะเล็กกว่านะครับผม แต่ว่าในเรื่องของการแสดงผลจะใหญ่กว่า เจ็ดจุดเก้า มา แปดจุดสาม เพิ่มการแสดงผลขึ้นมาค่อนข้างเยอะ รองรับ Apple Pencil รุ่นที่ สอง สามารถขีดเขียนได้นะครับ จับได้กระชับมือนะครับ ดีไซน์มาพร้อมปุ่ม Home ที่รองรับปุ่ม Touch ไอ ดี นะครับผม ตัวนี้สามารถทำงานได้ดีและก็รวดเร็วเลยนะครับ เวลาที่เราใช้ในการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานนะครับผม ในส่วนของราคาและก็การจัดจำหน่ายนะครับ รุ่น Wi-Fi นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท และในรุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท และความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่ มื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับการสั่งซื้อณตอนนี้ทาง Apple เปิดให้ทำการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยวางขายที่หน้าร้านตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนเป็นต้นมานะครับผมส่วนร้านตัวแทนจำหน่ายอื่นๆนะครับก็เริ่มทยอยนำสินค้ามาวางที่หน้าร้านนะครับใครอยากจะเข้าไปลองสัมผัสไปลองจับดู iPad mini หก นะครับว่ากระชับมือไหมเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับดีไซน์สวยงามแค่ไหนสีไหนที่เราชื่นชอบก็ลองเข้าไปสัมผัสก่อนได้นะครับหรือถ้าหากใครต้องการที่จะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ผมก็แนบลิงก์การสั่งซื้อนะครับจากที่ต่างๆไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าหากมีคำถามที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบข้อมูลเหล่านั้นให้ครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้าและอย่าลืมครับฝากกดติดตามที่ช่อง iMode Official ของพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรีวิวอื่นๆเพิ่มเติมครับทั้งทางฝั่งของ iPad รุ่นที่ เก้า ครับและ iPhone สิบสาม ที่กำลังจะวางขายในประเทศไทยในวันที่ แปด ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้เราก็จะนำมารีวิวให้ทุกๆคนได้ชมเช่นกันนะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้สวัสดีครับ